จับได้ถูกราศีมาก เป็นราศีที่เด่นสุดนะ
ค่ะ
เรื่องเงินถ้าไม่รวยปีนี้ไม่รู้จะรวยปีไหนนะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภปีนึงเนี่ยท่านจะมาแค่ครั้งเดียวนะ ท่านงานยุ่งกว่าผมอีกนะ
ค่ะ
คือปีนึงท่านมาครั้งเดียว สวัสดีครับครับวันนี้อยู่กับผมหมอช้างนะครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็
ดาดา
ดาด้าคิมนะตอนนี้
เอ้ยนามสกุลหวัง
หวังอะไรอ่ะหวังอั่งเปาช่วงนี้อ่า
หวังจะรวยได้ไหมหวังจะรวย
อ่านะครับก็
ค่ะ
วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนะต้องบอกว่าที่ centralwOrld เนี่ยนะครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับปีนี้เนี่ยเป็นช่วงที่แบบเตรียมรับความปังเลยนะ
อืม ค่ะ
ที่นี่เนี่ยใครถ้าเกิดมานะจะเห็นว่าเขาจัดงานตรุษจีนแบบปังทุกปีเลยโอ้โหแบบ
นี่ไง อูจริงจริงมาที่นี่นะช่วงตรุษจีนนะปังมาก
ปังมาก และในปีนี้นะครับเรามาในคอนเซปต์ สองพันยี่สิบสอง Power of the Great Tiger ขานรับพลังโชคดี
ๆ ค่ะ
สุข infinity ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลครับ เรียกว่าอันนี้เนี่ย
แค่ชื่ออ่ะ infinity อ่ะ แบบสุขแบบ infinity
อลังการมากนะครับ
ใช่ค่ะ
เสือไม่ได้น่ากลัวแล้วเป็นการขานรับพลังโชคดี
ค่ะ เสือน่ากลัวไหมปีนี้เสือน่ากลัวไหม
จริงๆเนี่ยเป็นเสือที่ใจดี
อ๋อ เสือใจด
ไม่ต้องไปกังวล
ี
และที่สำคัญนะครับ เป็นเสือที่มีความเป็นมงคลด้วย
อื
นะครับ เพราะว่าผมกับคุณยูนปณพัฒน์เนี่ยนะครับ
ม
ซึ่งเป็น artist ชื่อดังระดับโลกเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
มาเนรมิตนะครับ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเนี่ยให้เป็น The Gallery of Luck
อ๋อ
เป็น ห้า เสือมงคลอ่านะครับ
อุ๊ย อุ๊ยดีจังเลยอ่ะ
เราไม่ได้เสือเดียวนะ ที่นี่คือ
ห้าเสือ
ห้า เสือมงคล
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เป็นการเสริมพลังเสริมความปังให้กับชีวิตเนี่ยใน ห้า ด้านเลย ทั้งเรื่องของอำนาจ ความรัก สุขภาพความเจริญก้าวหน้า
ค่ะ
แล้วก็ความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยอ่านะครับ
อืม
เรียกว่ามาที่เดียวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครบจบแล้วก็รับ ห้า พลังของ ห้า เสือมงคลเลย
ไปเถอะ อยากไปช้อปปิ้งแล้วหมอช้าง
วันนี้เนี่ยจะมาช้อปปิ้ง นอกจากได้ได้ของที่ถูกใจแล้วนะ
ค่ะ
ได้ของที่เสริมดวงเสริมความปังให้กับเราด้วย
ได้
ครบทั้ง สิบสอง ราศีเลยอ่ะเดี๋ยวไปเลยดีกว่า
ไปค่ะอ่ะ ทางนู้นเลยนะ
ครับ
เราจะเริ่มช้อปปิ้งกันเลย
ได้ครับ
หมอช้าง
ครับ
ร้านแรกที่ได้อยากจะเข้าไปช้อปปิ้งนะ เอช แอนด์ เอ็ม Home
โอ้มาแรงมากนะตอนนี้
มาแรงมาแรงมากๆของดีมากเลยอ่ะ เข้าไปข้างในก่อนได้นะ
ได้ได้
โอ
มาเลย
้
นี่
หมอช้าง
ครับ
ปีนี้ภาพรวมคือปีขานอย่างที่บอกว่ามันเป็นธาตุอะไรธาตุน้ำใช่ไหม
ครับ จริงๆเป็นปีขานธาตุน้ำ
ค่ะ
คือคนถามกันมาเยอะเลยว่าไอ้อย่างปีธาตุน้ำปีขานอย่างเงี้ยท่านในเชิงสีก่อนนะธาตุน้ำนะให้นึกถึงสีฟ้าสีน้ำเงินเหมือนเหมือนเหมือนท้องทะเล
อ๋อธาตุน้ำอ่านึกออก
นะครับก็เป็นสีที่เราสามารถในภาพรวมเนี่ยใช้ได้ดี
ค่ะ
นะครับหรือว่ารองลงมาอาจจะเป็นสีธาตุไม้ก็ได้นะครับก็คือสีที่เป็นออกโทนสีเขียวนะสองสีนี้ก็ถือว่าเป็นสีที่มีพลังในด้านที่เป็นบวกในปีขานธาตุน้ำนี้
อืม อ๋อ สีเขียวก็เป็นต้นต้นไม้อะไรอย่างงี้ได้ไหมเสริมเข้าไปในบ้านอะไรอย่างงี้ก็ได้อืม
ได้ไหม ได้หมดเลยนะครับแต่ว่าแน่นอนแต่ละราศีเนี่ยมันก็จะมีของที่เหมาะกับดวงชะตาเนี่ยแตกต่างกันนะ
แต่ละราศีอะนะ
ไม่เหมือนกัน
อุ้ยดีเลยหมอช้างเพราะว่าวันนี้นะคะ ได้อยากให้หมอช้างแนะนำสักนิดนึงว่าแบบในแต่ละราศีเนี่ยเราต้องมีของอะไรบ้างอะไรแบบนี้ แต่นี่แนะนำธรรมดาไม่ได้หมอช้าง
ครับ
นี่แป๊บหนึ่งค่ะ
มันต้องสุ่มต้องสุ่มด้วย
มาแล้วค่ะ โดยการเสี่ยง
อ๋อ
ซี เอ็ม ซี
มา
ว่าเราจะเริ่มจากราศีไหนก่อน
ได้ครับ
<laughs> ดีไหมหมอช้าง
เสี่ยงเซียมซีเสร็จแล้วมีแก้ปีชงด้วยไหมไม่ต้องนะ <laughs> เริ่มเลย
<laughs> เริ่มเลย
ราศีแรก
มาแล้วค่ะ
อ้าวออกมาแล้ว
ราศีธนู
อ่านะครับราศีแรกราศีธนูเนี่ยต้องบอกว่าเป็นราศีที่ดวงดีนะมีความโดดเด่นในเรื่องของสภาพแวดล้อม
นี่ ค่ะ ค่ะ
มีความมั่นคงมีการลงหลักปักฐานที่ดีมากในชีวิต
ค่ะ
การเงินก็แข็งแรงแต่สำคัญที่สุดคือเรื่องที่อยู่อาศัยดังนั้นเนี่ยวันนี้เรามาถูกที่แล้วมาที่ เอช แอนด์ เอ็ม Home เนี่ยเพราะว่า item ที่เกี่ยวกับราศีธนูเนี่ยคุณควรจะต้องเตรียมพวกของแต่งบ้านไว้เลยนะครับกรอบรูปหมอนหรืออะไรก็ตามที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งในสภาพแวดล้อมในที่อยู่อาศัยของเรานะครับเพื่อให้เกิดพลังใหม่ๆมันจะได้ทำให้ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ดีสำหรับชาวราศีธนู
ค่ะ อ๋อ อืม อืม นั่นหมายความว่าใครที่ราศีธนูปีนี้ที่บ้านเนี่ยอาจจะต้องมีการย้ายเฟอร์นิเจอร์หน่อยย้ายมุมหน่อย
อ่า มีการตกแต่งต่อเติมนะครับคือบางคนอาจจะ
ค่ะ อ่า
plan ไว้อยู่แล้วเอ้ยเพราะในดวงมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยบางคนอาจจะอยากจะทำบ้านใหม่อยากจะต่อเติมนะแต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าดวงไม่ได้คิดจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยอย่างน้อยคุณหา
อืม
item บางอย่างเพื่อเปลี่ยนสภาพแวดล้อมนะครับพื้นที่สำคัญในบ้านเช่นห้องนอนห้องนั่งเล่นเพราะเป็นพื้นที่เราใช้งานเยอะนะครับก็หาเนี่ยอุปกรณ์
ค่ะ ค่ะ
accessory พวกนี้
อืม
ไปตกแต่งไว้ก็เสริมพลังราศีธนูได้เป็นอย่างดีครับ
อ่ะก็จริงนะอย่างโซฟาก็เพิ่มหมอนเข้าไปอะไรแบบนี้หามุมจะกงจะกันไปวางให้มันดูเปลี่ยนตาบ้าง
อ่าใช่ อ่านะครับ
ค่ะ หมอช้างคะ เมื่อกี้ธนูไปแล้ว ราศีต่อไปค่ะ
มาลุ้นกัน
ราศีกุมค่ะ
โอ้นี่นะฮะจับได้ถูกราศีมาก
ค่ะ
เพราะนี่คือราศีคนรวย สองพันยี่สิบสอง นะ
หรอ อุ้ยตายแล้ว เดี๋ยวเราไป search ก่อนเพื่อนคนไหนราศีกุมจะต้องทำความรู้จัก
อ่ารีบสวัสดีวันจันทร์วันอังคารเข้าไปนะครับเป็นราศีที่ถ้าเด่นสุดนะ
ค่ะ
เรื่องเงินแล้วผมบอกแล้วว่าราศีกุมเนี่ยถ้าไม่รวยปีนี้ไม่รู้จะรวยปีไหนนะ
ปีนี้คือราศีกุมปังมาก
โอ้โหการเงินแบบแข็งแรงมาก
โอ้โห
นะครับดังนั้นเนี่ย item ที่อยากให้ราศีกุมต้องมีเนี่ย
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับเงินก็คือที่เก็บเงิน
ที่เก็บเงินก็คือตู้เซฟ
กระเป๋ากระเป๋าสตางค์คุณจะแบกตู้เซฟไปข้างนอกได้ยังไง เพราะเงินคุณเยอะจนที่เก็บไม่พอ
เออ
คุณต้องหากระเป๋าสตางค์ใบใหม่
ได้ งั้น
ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปอ่ะเดี๋ยวไปดูนู้นก่อนไปดูนู้นก่อนอ่าครับ
ร้านไหนดีร้านไหนดี โอเค ได้เลยค่ะ หมอช้างพามาร้านนี้เคสเปซ
ต้องมาหาที่เก็บเงินหน่อยเพราะว่าเงินมันเยอะมากเป็นราศีที่น่าอิจฉาเงิน
อ่า ราศีกุมคือเงินแบบเข้าไม่หยุดเลยใช่ไหม
เงินล้นมาก
โอ้โห
และที่สำคัญคือหลายคนเนี่ยอาจจะแบบอยากรู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยเวลาเราเลือกกระเป๋าสตางค์เนี่ยควรจะเลือกแบบไหนควรจะเปลี่ยนวันไหนให้เฮงที่สุดซึ่งมันจะถึงแล้วนะ
ใกล้แล้วเหรอ
ก็คือช่วงตรุษจีนเนี่ยฮะคือวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแล้วแต่ว่าก่อนจะถึงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกระเป๋าสตางค์ที่เสริมความปังให้กับราศีกุมหรือแม้กระทั่งราศีอื่นๆก็ได้นะถ้าอยากจะเปลี่ยนด้วยเนี่ยก็ลองดูไอเดียจากตรงนี้ด้วยเหมือนกันอ่ะไปดูกันครับ
ค่ะ ก็ได้ อ่ะ ไปเลยค่ะ
โอ้โหนี่
อุ้ยหลากหลายมากหมอช้าง
เขารอเราอยู่นะ
นั่งเลือกเลยดีกว่าหมอช้าง
คือจะบอกว่าในเรื่องกระเป๋าสตางค์เนี่ยอ่ะด้าก็เห็นว่ามีหลายแบบนะแต่ว่าที่เราชอบเนี่ยก็คือการที่มันปิดได้สนิทนะครับ
ตามหลักแล้วนะคะ กระเป๋าสตางค์ควรจะต้องซิปเนี่ยต้องรูดรอบแบบนี้
อ่า ใช่นะครับเพื่อ
ถึงจะดี
เพื่อให้เงินเนี่ยมันเก็บอยู่กับเรานานๆหน่อยอ่านะครับคราวนี้เนี่ยคือคนที่อยากจะเปลี่ยนใบใหม่เนี่ยอย่างราศีกุมเองนะครับหรือราศีอื่นๆเนี่ยบอกเออมันถึงเวลาแล้วแหละตรุษจีนปีใหม่เนี่ยก็จะหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ฤกษ์สำคัญนะครับก็คือวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมตอนห้าทุ่มที่มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันมีเหตุผลเพราะว่าในวันเวลานั้นเนี่ยจะเป็นวันที่องค์ไฉสิงเอี๊ยะซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภปีนึงเนี่ยท่านจะมาแค่ครั้งเดียวนะ
อื ม
ท่านงานยุ่งกว่าผมอีกนะ
ค่ะ
คือปีนึงท่านมาครั้งเดียวแล้วท่านอยู่แค่สองชั่วโมง
<laughs> เท่านั้นเองเหรอ
เพราะท่านมาตอนห้าทุ่มอยู่สองชั่วโมงก็คือตีหนึ่งนั้นก็กลับแล้ว
ตีหนึ่งใช่แค่นั้น
แค่นั้นนะดังนั้นเนี่ยใครอยากจะรับโชคลาภเนี่ยเอาท่านในเชิงวิธีการไหว้ก่อนแต่ละปีเนี่ยมันมีวิธีการไหว้โดยการทิศทางเนี่ยไม่เหมือนกันอย่างในปีขานธาตุน้ำเนี่ยเราจะถ้าเอาประเพณีนิยมนะปีนี้ก็จะนิยมหันหน้าตัวเราซึ่งเป็นผู้ไหว้เนี่ยไปยังทิศตะวันออกเฉียงใต้ของไหว้ส่วนมากเป็นของเจไม่ใช่เป็นหมูเป็ดไก่อะไรหมูเป็ดไก่เนี่ยไหว้ตอนกลางวันแต่พอกลางคืนวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยให้ใช้เป็นของเจก็คืออ่ะเป็นผลไม้ก็ได้เป็นดอกไม้สวยๆเป็นแจกันสวยๆนะครับแล้วก็ใครที่มีไฉสิงเอี๊ยะก็เอาไฉสิงเอี๊ยะมาตั้งไว้
ค่ะ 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 ผลไม้ต้องกี่ลูกมีบอกไหม
จริงๆสามหรือห้าอย่างก็ได้แต่ถ้าเป็นแบบจีนเลยนะ
สาม ค่ะ
ก็จะมีเขาเรียกว่าเจไฉที่เป็นวุ้นเส้นเห็ดหูหนูอยู่ในแพ็คเดียวกันอันนั้นเอาไปต้มเพราะว่ามันเป็นเหมือนอาหารเจแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าหลายคนได้ซองอ่างเปามาแล้วคุณเอาซองอ่างเปาเนี่ยไปวางกระเป๋าสตางค์ใบใหม่
ค่ะ อ่ะสมมุติเอาใบนี้
อ่า
ไปวางค่ะ
วางเปิดเปิดไปด้วยพอไหว้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยพอตีหนึ่งไฉสิงเอี๊ยะกลับไปแล้วฮะ
ค่ะ
เราก็นำกระเป๋ามาแล้วก็บางทีเงินที่ได้จากซองอ่างเปาเนี่ยเอามาใส่เป็นเงิน
เป็นขวัญถุงอ๋อ
ขวัญถุงอ่าก็เรียกว่า ภาษาสายมูเขาเรียกเหมือนเบิกเนตรอ่ะอ่านะครับก็คือเริ่มใช้กระเป๋าสตางค์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้กระเป๋าสตางค์เนี่ยรับโชคจากไฉสิงเอี๊ยะก่อน
ค่ะ
แต่เวลาไหว้เนี่ยฝากเคล็ดลับนิดนึงนะครับก็คือว่าบางทีบ้านเราอยู่กัน
ค่ะ
สามสี่ คนนะไอคนที่ไหว้คนแรกเนี่ยห้ามเกิดปีวอกเพราะว่าปีวอกเป็นปีชงของปีนี้เดี๋ยวเอาไหว้คนที่
อืม
ที่สองที่สามได้อ่านี่ก็เป็นเป็นเคล็ดลับสำคัญนะจริงต้องบอกว่าการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์อะไรใบใหม่เนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะราศีกุมนะแต่เราเชียร์ราศีกุมเพราะว่าเป็นราศีที่การเงินเนี่ยดีมาก
ค่ะ ค่ะ
คุณควรจะหาอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเข้ามา
อืม
แต่ถ้าหากคุณเกิดราศีอื่นๆอยากจะเออเฮ้ยจังหวะดีๆที่จะแบบเสริมความเฮงรับความปังจากองค์ไฉสิงเอี๊ยะเนี่ย
ค่ะ
จะทำในคืนสามสิบเอ็ดนี้เนี่ยก็สามารถใช้โอกาสนี้เปลี่ยนได้ด้วยเหมือนกันอ่านะครับยังมีอีกราศีอีกนะอ่านะครับ
ค่ะอ่ะ มา ถ้าอีกหนึ่งราศี
อ่านะครับมาแล้ว
ส่งต่อมาเลยค่ะเดี๋ยวด้าขอเซียมซีต่อไป
นี่ เป็นการลุ้น
เอ้ยได้แล้ว
อ่ามาแล้วราศีต่อไป
ราศีพิจิกค่ะราศีด้าเลย
อ้าวโอ้ราศีได้เลยเป็นราศีที่เรียกว่าโหปีนี้เนี่ยราหูก็ออกแล้ว
ค่ะ ดีไหมดีไหม
แถมดวงการเงินก็แข็งแรงมาก
โอ้ยตายแล้ว
โอ้โหนะครับและเป็นราศีที่
ปัดเข้าตัวเอง
เหมาะสำหรับที่จะลงทุนแล้วก็เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ
เหรอ
เพราะการเงินดีไงเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าไอเทมไหนที่จะเหมาะสำหรับเสริมความปังให้กับราศีพิจิกในปีนี้
ค่ะ ไปเลยค่ะหมอช้าง
ครับ คือพิจิกอ่ะเขาเป็นราศีที่ต้องลงทุนและทำอะไรใหม่ๆเยอะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยชีวิตเนี่ยพอคนเราอ่ะมันต้องทำอะไรหลายอย่างเพราะว่าอุปกรณ์นี่เหมือนทำให้ชีวิตเนี่ยเป็น smart life มากขึ้นคือให้ให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสะดวกสบายมากขึ้นดังนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่เป็นพวกกลุ่มเทคโนโลยีพวก
ค่ะ
gadget เนี่ยก็จะเหมาะคุณก็เองก็ทำด้วยนี่ช่วงนี้
ค่ะ อ้า แน่นอน
อ่ากับคุณมิตรหวังฮะอ่านะฮะ
<laughs> มาเลย ของคุณสามี
โอ้ที่ดวงนี่เป็นดวงเลยนะ
อย่างนี้ ดวงเหมาะเลยใช่ไหม
เพราะเหมาะกับการลงทุนเนี่ย
อ๋อ
อ่าเห็นไหมพอเราเข้ามาที่ร้าน gadget เนี่ยเราจะได้ยินเสียงนี้
นี่ไง เสียงนี่ไง
เสียงเครื่องดูดฝุ่น
เสียงไอทีต่างๆ เสียงเครื่อง
<laughs> อ่านะครับอ้าว
พอทดลองทดลองเครื่องดูดฝุ่นอ่ะแต่ก่อนเข้าร้านดิ
เข้าไปดูเข้าไปดูกันดีกว่าอ่า
บอกแล้วปลอดภัยหายห่วงนะคะ เราต้องกดเจลแอลกอฮอล์ก่อน
ได้
ค่ะ
นี่อันนี้โห
หมอช้างเจอแล้วสิ่งที่อยากจะซื้อ
อันนี้เหมาะเลยเพราะว่าคุณคุณ
นี่ คอมพิวเตอร์ใหม่เลย
คุณต้องทำงานเยอะขึ้นไง
ใช่ค่ะ
ต้องมีการติดต่ออย่าบอกว่านี่คือเมาส์นะ
นี่คือเมาส์นี่หมอช้างนี่อันนี้จะเป็นแบบสไตล์แบบเหมือนคนทำงานเยอะๆใช่ไหมบางทีเราจะปวดข้อมือในการใช้เมาส์แบบยุคเก่าๆ
เฮ้ย อ่า
อันนี้ก็จะมีรองข้อมือให้แล้วก็เมาส์เนี่ยถูกหลักสุขลักษณะไม่เป็นออฟฟิศซินโดรม
ตอนนี้มามาสายรีวิวอย่างคุณดาด้าบ้าง
โอ้ยนี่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 
ต้องมีอันนี้ใช่ไหม
ย่าอยากซื้ออันนี้หมอช้าง
ครับ
นี่ค่ะ Pivo Starter Pack นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เหมือนเป็นขาตั้งโทรศัพท์มือถือ ก็คือสมมติว่าเราเดินไปทางไหนนะมันจะหมุนตามหรือบางคนเนี่ยถ้าถ่ายแบบตั้งกล้องตรงกลางไว้ รีวิวทำกับข้าวอะไรเงี้ยเราหันไปหยิบของอ่ะมันก็ตามเราได้
ขยับมา
ดีไหมหมอช้างอันนี้ลดมากเอาเป็นว่าใครสนใจนะพวกอุปกรณ์
โอ้โห ครับ
gadget ไอทีต่างๆ ก็แวะมาที่นี่ได้เลยนะคะ ที่ร้าน Dot Life ค่ะ ใช่
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องฝากนิดหนึ่งก็คือว่าพิจิกเนี่ยปีนี้เนี่ยเด่นเรื่องมีลูก
ค่ะ สี่สิบเอ็ดแล้วมีลูกได้ไหม
อ้าวไม่แปลกไม่แปลกมันไม่ได้อยู่ที่อายุ
เอาเป็นว่าพิจิกเหมาะปีนี้เหมาะจะมีบุตร
อ่าใครใครที่อยากมีดีกว่าอ่าอ่าไปต่อกันนะครับอ่า
เออ ค่ะ หมอช้างเซียมซีราศีต่อไปค่ะ ได้แล้ว ราศีมีนค่ะ
โอ้โหราศีมีนนะครับต้องบอกว่าเป็นราศีที่ดวงปังที่สุดในปี
นี่
สองพันยี่สิบสอง นี้นะคือมีนเนี่ยเขาเรียกว่าดาวประจำตัวเนี่ยจะแข็งแรงมาก
ค่ะ
นะครับแต่เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นสักประมาณมีนาเมษาดังนั้นเนี่ยต้องเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะเพราะถือว่าเป็นราศีที่ในภาพใหญ่ของดวงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทุกเรื่องไปในทางที่ดีมากชีวิตจะได้เจออะไรใหม่ๆสภาพแวดล้อมใหม่สังคมใหม่งานใหม่บ้านใหม่คือมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่มีนอย่างเดียวนะ
อืม ค่ะ
มันมีอีกราศีหนึ่งที่อยากจะแนะนำคู่กันไปเลย
คือ
ก็คือราศีพฤษภเพราะพฤษภเนี่ยถ้าจำกันได้เนี่ยในปีที่ผ่านมาใครที่ติดตามเรื่องดวงเนี่ยจะเป็นราศีที่ถูกทักเรื่องราหูเข้าราหูเข้าเนี่ยข่าวดีคือว่าปีสองพันยี่สิบสอง
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
นี้ราหูออกแล้วไม่ได้ออกอย่างเดียวด้วยออกเสร็จปุ๊บดวงดาวโชคลาภก็โดดเด่นดังนั้นทั้งมีนและพฤษภเนี่ยเป็นราศีที่เหมือนกับได้เจอสภาพแวดล้อมสังคมใหม่ๆการดูแลตัวเองการหาเครื่องประดับที่มันเหมาะกับตัวเองนะ
อืม ค่ะ เสริมไง เพราะว่าฉันปังแล้วปังแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราไปดูไอเทมสำหรับสองราศีนี้นะครับ
โอเค ได้ให้หมอช้างพาไปเลยไป
ครับ
ตรงนี้เลย สวัสดีค่ะ
นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือแบบราศีสองราศีคือพฤษภกับมีนควรจะซื้อเครื่องประดับเอาไว้
ใช่จริงๆเนี่ยผมว่าในร้านเขาเนี่ยมีเยอะแยะมากมายที่แบบน่าสนใจมากแต่เดินไปเดินมาเนี่ยเรามาสะดุดตากันนี้เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นคอลเลกชันสำหรับตรุษจีนนี่นี่
ค่ะ ใช่ค่ะ อุ๊ย ตรุษจีนเราก็ต้องทองทองไว้ก่อนนี่
นี นะครับมีสัญลักษณ์มงคลมีมีสีเขียวๆด้วยถ้าจำได้นะเราก็บอกว่า
แบบนี้ ค่ะ นี่ไงสีเขียว
ในภาพรวมปีนี้สีฟ้าสีเขียวเป็นสีที่ดีนะครับแล้วก็รูปนี้ที่ผมเห็นเนี่ยนี่เป็นเหมือนสิงโตนะอ่าใครที่เห็นอ่าตรุษจีนเนี่ยก็จะมีสิงโตอยู่นะ
ค่ะ สิงโต อันนี้เหมือนกังหันเลยอ่ะ ใช่ไหมหมอช้าง
อ่าคล้ายๆกังหันนะแต่ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีอันนี้เป็นกำไลข้อมือถูกไหมก็อย่างที่บอกแหละว่าราศีพฤษภแล้วก็ราศีมีนนะครับลองมาเลือกเสริมสิ่งดีๆใหม่ๆรับตรุษจีนปีขาลกันนะครับ
คล้ายๆกังหันนะคะ ตอนนี้ราศีต่อไปแล้วค่ะ
ครับ ออกแล้ว
นั่นราศี มังกรค่ะ
สำหรับราศีมังกรนะครับเป็นราศีหนึ่งที่ในปีนี้งานหนักมากแต่ข่าวดีคืองานหนักก็ดีกว่าไม่มีงานทำแต่ว่าเรื่องที่ดีของราศีมังกรเนี่ยเป็นโชคทางด้านการเจรจาติดต่อปีนี้จะเป็นปีที่แบบมีเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
การเดินทางอาจจะไม่ได้ไกลมากนะครับเป็นการเดินทางในระยะใกล้ๆนะครับดังนั้นสิ่งที่ช่วยให้บุคลิกเราดีนะครับแล้วก็บางทีเวลานัดคนนู้นคนนี้เนี่ยนาฬิกาเป็น
อืม ค่ะ อื ม
item ที่ชาวราศีมังกรเนี่ยต้องหามาติดตัวไว้นะในปีนี้เพราะว่าเหมือนกับเป็นสิ่งที่เหมาะกับการเปลี่ยนแปลงหรือว่างานที่ต้องพบปะแล้วก็เจอผู้คนมีนัดหมายมีอะไรเยอะนะมีนาฬิกาก็เสริมบุคลิกของเราได้ด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่
เดี๋ยวพาไปดูด้านนี้ดีกว่า
ไปเลยค่ะ
อ่านะครับ
หมอช้างเราจะพาไปร้านไหน
อ่า กามินเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เขามีแฟนพันธุ์แท้เยอะมากที่สำคัญเนี่ยคือราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีที่ลุยๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นสายลุย
สายลุยนะครับ
สายแบบบางทีออกแคมป์สาย adventure อะไรอย่างนี้
ใช่และที่สำคัญคือเรื่องของสุขภาพนี่ก็สำคัญ
ค่ะ
เพราะผมบอกแล้วว่าเขาเป็นราศีที่ทำงานหนักมากดังนั้นเนี่ยนอกจากสิ่งที่จะมาช่วยดูเวลานัดหมายแล้วอะการดูแลตัวเองสุขภาพหรือว่ามีสิ่งที่มาช่วยมอนิเตอร์สุขภาพของเราว่าเฮ้ยหัวใจยังเต้นอยู่หรือเปล่า
<laughs> แต่เมื่อก่อนนะต้องบอกว่า Garmin น่ะเมื่อก่อนเขาก็จะเน้นแบบสำหรับสายรักสปอร์ตหรือว่าสไตล์แบบสไตล์ adventure
คนขี่จักรยานอะไรก็
ใช่ แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่ามีรุ่นใหม่ออกมา
มากันหมดครับ
รุ่นนี้เลย Venu ทู Plus นี
อ๋อโอ้โหนี่ใหม่มากแล้วเนี่ย
่ รุ่นใหม่ล่าสุดอันนี้เป็นสายแบบทางเลือกรักสุขภาพ
สีนะผมจะบอกว่าราศีมังกรเนี่ยเหมาะกับสีพวกนี้นะสีเทาสีดำเนี่ยเขาใช้ได้ดีนะ
ค่ะ ราศีมังกรเหมาะนะสีเทาสีดำ
ใช่เพราะเขาเป็นเป็นสายลุยๆลองดูนะใครที่แบบเกิดในราศีมังกรซึ่งอย่าไปกังวลว่างานมันจะหนักนะงานหนักมันก็เป็นการสร้างความมั่นคงที่ดีกับชีวิตนะครับ
ราศีต่อไปค่ะ
ลุ้น
เอานี่อันนี้ตกก่อนราศีกันค่ะ
อ่าราศีกันนะครับเป็น่ราศีที่มีข่าวดีในปีนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูของที่เหมาะกับราศีกันด้วยอ่านะครับมาอ่า
นี ได้ค่ะไปเลย ราศีกันเป็นยังไงปีนี้
คือต้องบอกว่าเป็นราศีที่มีเสน่ห์ที่สุด
โอ้โห
เป็นราศีที่มีโชคในเรื่องของความรักเนี่ยมากที่สุดคือใครที่ยังโสดอยู่เนี่ยต้องบอกว่านี่เป็นโอกาสที่ดีมากของราศีกันนะอย่าไปเรียกว่ารถไฟขบวนสุดท้ายนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นรถไฟความเร็วสูงเลยคนราศีกันเนี่ยอ่ะคนจะมีแฟนเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าดูจากวันเดือนปีเกิดอย่างเดียว
เออ
มันดูที่โหงวเฮ้งด้วย
อ๋อ
ราศีคุณมีคู่แต่ว่าโอ้โหตาดำไปเจอผู้ชายเนี่ย
ไม่ได้ไง มันไม่ได้ไงแทนที่จะได้แล้วมันจะนกไงเออ
อ่ามันก็ไม่ได้ อ่าดังนั้นเนี่ยการดูแลผิวพรรณตัวเอง
ค่ะ
นะครับอันนี้สำคัญหรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าอาจารย์มีแฟนอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ราศีกันเนี่ยคำว่าคู่ที่ดีหมายถึงคู่สัญญาหุ้นส่วน
อืม
คนเมตตาดังนั้นเนี่ยคุณเป็นราศีที่จะมีโอกาสพบปะเจอผู้คนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เยอะขึ้นด้วยดังนั้นวันนี้เนี่ยการดูแลผิวพรรณการแต่งหน้าทำผมหรืออะไรก็ตามเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับชาวราศีกัน
ค่ะ ไหนๆเนี่ยเรามาที่ร้านคิส ร้านคิสเนี่ยเขาก็จะรวบรวมแบรนด์สินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องของ beauty product เอาไว้แบบเยอะมาก ไม่จะเป็นแบบเครื่องสำอาง หรือว่าสกินแคร์ต่างๆ อะไรแบบนี้
โอ้โหมาที่นี่นี่
ครบหมดเลยเห็นไหมมีหลากหลายแบรนด์
ผมว่าคุณผู้หญิงเนี่ยน่าจะต้อง
เข้ามาเหมือนแดนสวรรค์นะหมอช้าง
น่า
นี่
อ่าโอ้โหมาต่อ
อยู่เคาน์เตอร์ของ Christian Dior นะคะ ในร้าน Kiss นั่นเอง ตัวที่เป็นไฮไลท์ของ Christian Dior นี่ตัวนี้เลยนะคะ
ครับ
Dior Prestige นะคะ คือตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าทำมาจากกุหลาบเจ็ดสายพันธุ์ สี่หมื่น ดอก
เฮ้ยคุณพูดไปเล่นน่ะ
ใช่
สี่หมื่นดอกแล้วมันไปอยู่ในขวดเล็กแค่นี้ได้
เขาสกัดมา
อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นแล้วให้ความชุ่มชื้นแบบเข้มข้นมากๆ แล้วก็เหมือนเติมน้ำให้กับผิว
อ่า
ผิวก็จะฟูๆ ดูอิ่มๆอะไรอย่างนี้ตัวนี้ทีเด็ดทีเด็ดของ
โอ้โหอันนี้อันนี้เป็นแบบ
Christian Dior เขา
อย่างที่บอกนะเป็นการดูแลผิวพรรณดูแลโหงวเฮ้งเราให้
ค่ะ
ดูดีโดยเฉพาะคนที่เกิดราศีกันหรือราศีอื่นก็ได้นะอ่าจริงๆเนี่ยเรื่องความรักเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ราศีกันนะถ้านับช่วงโปรโมชั่น
ค่ะ ค่ะ
ต้นปีมกราคมกุมภามีนาเนี่ยราศีสิงห์เนี่ยนะครับเป็นราศีที่มีข่าวดีเรื่องของความรักด้วย
เหรอสองราศีเท่ากับสองราศีราศีกันกับราศีสิงห์
สองราศีอาจจะเพียงแต่ว่ากันเนี่ยเขาได้ยาวทั้งปีแต่ว่าสิงห์เนี่ยจะเน้นในช่วงต้นปีดังนั้นใครที่ยังโสดอยู่เนี่ยก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณเรื่องอะไรอย่างที่เราพาไปแนะนำกันแต่ว่าราศีสิงห์เนี่ยมันมีประเด็นหนึ่งโอเคความรักต้นปีดีงานต้นปีก็โอเคแต่เรื่องหนึ่งที่คุณต้องเตือนก็คือเรื่องสุขภาพ
อ๋อ ค่ะ
item ที่จะมาช่วยเสริมดวงสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
บางคนบอกว่าเอ๊ะจะทำบุญอะไรให้สุขภาพดีเนี่ยสิ่งสำคัญคือออกกำลังครับเดี๋ยวไปดูกันว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยหาอะไรที่จะแบบการออกกำลังอ่าดูแลตัวเองในปีใหม่นี้กันครับเชิญเลยครับวันนี้เราเข้ามาที่ซูเปอร์สปอร์ต
ออกกำลังกาย ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นศูนย์รวมที่รวมเหมือนสนามกีฬาเลยอะ
ใช่ อาสีสันสวยงามเลือกได้เลยนี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยคือเดี๋ยวนี้ได้ว่าเทรนนะนอกจากจะแต่งตัวให้เป็นสไตล์แบบกีฬาไปเพื่อไปออกกำลังกายแล้วปัจจุบันนะเสื้อกีฬาเดี๋ยวนี้เขานิยมเป็นแบบ street fashion
ใส่ออกมาเดินเล่นเดินเที่ยวได้จะบอกว่ามันไม่ใช่มีราศีสิงห์อย่างเดียวนะที่ต้องระวังสุขภาพ
ใช่ ราศีไหนบ้าง ค่ะ
มันมีอีกสองราศีที่เตือนก็คือราศีเมษและก็ราศีตุลคือเมษกับตุลเนี่ยที่เตือนเนี่ยเพราะว่าในปีนี้พอเข้าช่วงเมษาไปแล้วเนี่ยพระราหูเนี่ยจะเข้าดวงอันนี้การที่ราหูเข้าดวงเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปตกใจนะ
อืม
คือราหูเนี่ยมันเป็นดาวแห่งเงา มันหมายถึงเรื่องของชีวิตที่ต้องทำอะไรกับสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้ เหมือนตอนนี้กำลังฮิตเนี่ย Metaverse Metaverse อ่านะครับ
อ่า
แต่ว่าสิ่งสำคัญคือคนที่ราหูเข้าเนี่ยมันก็จะหมายถึงเรื่องของปัญหาเรื่องสุขภาพได้ด้วย และดาวราหูมันเป็นดาวแห่งนักกีฬา คนที่จะเป็นแบบจริงจังกับเรื่องของการออกกำลังดูแลตัวเองหรือว่านักกีฬาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีดาวราหูที่อยู่ในดวง
อืม
ดังนั้นเนี่ยราศีเมษกับราศีตุลเนี่ยก็แนะนำว่าคุณก็เป็นราศีที่เดี๋ยวไปดูมีหลายอย่างเลยนะที่
ได้ป่ะไปดูกัน
อ่านอกจากราศีสิงห์ที่มามาดูชุดกีฬาแล้วเนี่ย
เมษกับตุลก็ต้องมา
เมษกับตุลก็ได้ด้วยอ่า
ซื้อเสื้อผ้ากีฬาไปออกกำลังกายหน่อย
ครับจริงๆเนี่ยผมบอกว่าคนเราเนี่ยบางทีพูดถึงออกกำลังอ่ะมันก็ไม่ต้องถึงขั้นแบบไปวิ่งเวิ่งอะไรบางทีคนไม่เคยนะมันเริ่มจากการเดินก็ได้
อืม เดินก่อน
อ่านะครับ
สักวันละแบบสิบห้านาทีวันละแบบกิโลนึงก็ได้อะอย่างน้อยแต่เวลาเดินอะรองเท้าก็สำคัญนะหมอช้าง
อ่า นะครับ สำคัญมาก
ค่ะ
นี่เรามาอยู่ตรงนี้นี่ทั้ง
นี่เลย
New Balance ทั้ง
ค่ะ
Skechers
ค่ะ
ผมเป็นแบรนด์ดังๆนั้นเลยนะตอนนี้
เออใช่หมอช้างเลือกสักหนึ่งคู่ดีกว่า
ผมว่าผู้ผู้ชายส่วนมากอ่ะมันเลือกจากสีนะ
ค่ะ เทาๆไว้ก่อนอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าเพราะผมเนี่ยไม่ใช่สายแฟร์เลย
นี่ชอบแบบนี้
ชีวิตก็ชอบแบบอันนี้ก็ใส่ง่ายไง
อ่
สีแบบนี้จะ
ใส่ได้กับเสื้อผ้าหลายๆอย่าง
อ่าคือจะออกกำลังอยู่ในฟิตเนสหรือว่าออกมาเดินเดินใครที่อยากจะช็อปของที่แบบ ราคาดีนะบางทีเล็งๆกันไว้เนี่ยก็มาลุยกันช่วงตรุษจีนนี้ได้
อ๋อแวะกันมา จริง
อ่าตอนนี้เราเหลืออีกแค่
ค่ะ สองราศี
สองราศีนะครับ
ไม่ต้องเซียมซีแล้วนะ
ไม่ต้องเซียมซีแล้วเฉลยเลย
<laughs> ค่ะ
นะครับราศีเมถุนเป็นราศีที่ดวงปังในเรื่องของงานมากเมถุนเนี่ยเขาหมายถึงแบบการงานเนี่ยจะมีความมั่นคงซึ่งวันนี้พูดถึงเรื่องงานเนี่ยชุดทำงานเสื้อ
ค่ะ ก็สำคัญนะ
แจ็คเก็ตสูทเนี่ย
ค่ะ
จี สองพัน ผู้ชายเนี่ยบางทีชุดเวลาเราไปทำงานเนี่ยมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างแหละ
ใช่
มันก็มีเสื้อเชิ้ตกางเกง
ค่ะ
แล้วก็มีแจ็คเก็ตซึ่งบางทีเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันนะว่าส่วนมากก็ดำเทา
ใช่
ชีวิตก็อยู่ซ้ำๆกันอยู่อย่างนั้นนะแต่มาที่นี่เนี่ยมีทางออกแล้ว
ค่ะ นี่ จี สองพัน เขามีสีแบบโอ๊ย
โอ้โห
หลายสี
แล้วตรุษจีนเนี่ยนะ
อันนี้ไงตรุษจีนไหม
ช่วงปีใหม่เนี่ยก็เลยนี่เป็นแบบสีอย่างนี้เลยสีออกแดงแล้วเป็นแดงที่สวยมากนะ
อืม ค่ะ
นะครับหรือว่านี่
สีทองก็สวยนะ
สีแห่งการเฉลิมฉลองนี่เป็นไอเดียนะและที่สำคัญคือว่า
ค่ะ
machine washable
อืมโอ้ยนี่ดีจังเลย
และแน่นอนมีตัวตัวนอกแล้วต้องมีตัวในไปดูเสื้อเชิ้ตข้างในกัน
เห็นบอกว่าเสื้อเชิ้ตของ จี สองพัน นะคะมีหลากไซส์ให้เลือกเลยเขาจะมีนี่เลยเขาเรียกว่า
ครับ อ่า
shirt wall อยู่ข้างหลังนี้ค่ะ
หลายคนเนี่ยเชื่อเรื่องสีเสื้อผ้า
ค่ะ
ที่เสริมดวงตามวันต่างๆนี่คุณสบายใจได้เลย
มีทุกอย่างเลยมีทุกสีเลยอะ
อ่านะครับจะใส่วันไหนเนี่ย
ได้หมดเลย
สีโทนเหลืองนี่ยังมีเลยอ่าแล้วสวยด้วย
เออ ตอนนี้เราอยู่ที่
ครับ
Central at centralwOrld นะคะ
อ๋อตอนนี้เราเหลือราศีสุดท้าย
ค่ะ
ก็คือราศีกรกฎนะครับซึ่งกรกฎเนี่ยเป็นราศีที่เรียกว่ามีข่าวดีเรื่องงานเหมือนกันแต่จะต่างจากเมถุนตรงที่ว่ากรกฎเนี่ยเขาเน้นเรื่องของการโปรโมทความก้าวหน้าหรือแม้กระทั่งกรกฎเนี่ยก็เป็นราศีที่มีข่าวดีในเรื่องของการเดินทางไกลด้วยนะครับ
อืม พูดถึงเรื่องของการเดินทาง
ครับ
มีอย่างหนึ่งที่อยากจะช้อปปิ้งด้วยนะ
อะอะไรฮะ
เหมาะมากเลยกระเป๋าเดินทาง
อ๋อใช่ใช่นะฮะ
เออ
อ่า
เลือกยังไงให้ปังเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
อ่าเดี๋ยวไปดูไปดูก่อนเดินทางกันนะครับ
นี่ไงนี่โซนกระเป๋าเดินทางแล้ว
กรกฎ ที่บอกว่าต้องเดินทางเยอะเนี่ย
ค่ะ
คุณก็มาเลือกได้เลยนะครับ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยราศีกรกฎก็เน้นสองเรื่องนะก็คือ
ป่ะ ค่ะคือ
เรื่องชุดทำงานเพราะว่าคุณเป็นราศีที่การงานดีขึ้นก้าวหน้าขึ้นก็แต่งตัวให้มันสมฐานะการเปลี่ยนแปลงที่ดวงดีขึ้นในปีนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องของโชคจากทางไกลต่างประเทศหรือว่าเรื่องของการเดินทาง
ค่ะ
ก็จะส่งผลดีสำหรับราศีกรกฎด้วยครับ
อืม หมอช้างเมื่อกี้เราไปช้อปปิ้งเสริมมงคลด้านต่างๆของชีวิตไปแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งเทศกาลตรุษจีนที่เราขาดไม่ได้คือการเตรียมของไหว้ เราจะเตรียมของไหว้ยังไงอ่ะให้มันแบบปีนี้เราต้องปังอะคะหมอช้าง
คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาตรุษจีนจะไหว้เจ้าไหว้อะไรทีเนี่ย
อืม
โอ้โหอาม่านี่ต้องปลุกไปแต่เช้าไปหาซื้ออะไรเต็มไปหมดเลยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยสะดวกมากนะครับคือของไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยคุณสามารถมาหาได้ที่เซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์แล้วก็ที่ท็อปนะ
ตีสามอะไร ค่ะ
ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกชุดไหว้อะเวลาไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษเนี่ยเขาจะมีแบบโง่แซก็คือเนื้อสัตว์ห้าอย่างหรือว่าซาแซที่เป็นเนื้อสัตว์สามอย่าง
อ๋อสะดวก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่งพวกผลไม้กระดาษเงินกระดาษทองคือเรียกว่ามาที่เดียวเนี่ยที่เซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์แล้วก็ที่ท็อปเนี่ยกลับไปบ้านเนี่ยตั้งโต๊ะไหว้ได้เลย
ค่ะ ครบ หูสบายเนาะเดี๋ยวนี้สะดวกสบายมากๆ
อ่า สะดวกสบายไม่ไม่ต้องมาแบบมานั่งตื่นเช้าไม่ต้องไปเข้าคิวไปต้องไปแบกหามเลย
เอาง่ายๆตื่นสักแบบว่าตอนเช้ามาก็คือแต่งหน้าทำผมแล้วก็ออกมาช้อปปิ้งได้เลย
ได้เลย
ดีไหม
แถมนอกจากนั้นยังมีเวลาไปช้อปปิ้งอย่างอื่นที่เอามาช่วยเสริมความปังในปีขาลนี้ได้ด้วยครับ
ใช่ ค่ะ
และอย่าลืมนะครับใครที่มาที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนะครับทุกสาขาทั่วประเทศเลยเนี่ยนอกจากจะมาช้อปปิ้งเสริมความเฮงความปังแล้วเนี่ยนะอย่าลืมสแกน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คิว อาร์ code เขาจะมี คิว อาร์ตั้งอยู่นะครับอ่านี่อย่างตัวอย่างตรงนี้ตรงนี้มีนี่อันนี้มีพอสแกนออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นแบบ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน นี่นี่เลยนี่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 
เอ อาร์ ก็คือเป็นเหมือนภาพสามมิติออกมาเลยเป็นห้าเสือมงคลเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะได้ e-voucher ครับสำหรับช้อปปิ้งสำหรับอาหารสำหรับดูหนัง
ค่ะ อู้ดีจังเลย
นะครับมูลค่าสูงสุดเนี่ยถึงห้าร้อยบาท
ห้าร้อยหนึ่งร้อยนี่หรือว่าบัตรดูหนังได้เลย
น่านะครับ ดังนั้นเนี่ยมาแล้วต้องพกโทรศัพท์มาด้วยนะ
ใช่สนุก
เพื่อที่มาสแกน คิว อาร์ code นะครับร่วมสนุกกับกิจกรรมตรงนี้กัน
นี่ไงเขาจะมี step บอกเลยนะว่าเนี่ยทำยังไงนะคะ
ครับ
step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกทำครบปุ๊บรับอั่งเปา e-voucher ไปได้เลยค่ะเมื่อเดินช้อปปิ้งรับพลังห้าเสือหรือทานอาหารรับพลังห้าเสือไปแล้วเนี่ยนะคะอย่าลืมนะคะนำใบเสร็จนะคะจากร้านค้าแล้วก็ร้านอาหารมาลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เลยค่ะที่จุดแรกของสัมมนาคุณนะคะที่ศูนย์การค้าค่ะแล้วก็พิเศษเฉพาะสมาชิก The One รับเครดิตเงินคืนสูงสุด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากบัตรเครดิตไทยพาณิชย์แล้วก็บัตรเครดิตอื่นๆที่ร่วมรายการสมาชิกบัตรในเครือกรุงศรีคอน sumer ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยกศูนย์สำหรับร้านค้าแล้วก็สินค้าที่ร่วมรายการพร้อมรับเครดิตเงินคืนสูงสุด แปดร้อยแปดสิบแปด บาท Top Spender แปด ท่านค่ะที่ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต Central The One The Black Black และ Lux ค่ะมียอดสะสมตลอดแคมเปญสูงสุดตามเงื่อนไขรับสิทธิ์ปรึกษาดวงชะตากับหมอช้างแบบ Exclusive ได้เลยค่ะพร้อมรับ One Night Wellness Package จากรักษา Wellness and Medical Retreat ค่ะสำหรับ ห้าสิบ ท่านแรกที่ช็อปครบ แปดแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทรับทันทีค่ะรักษา One Day Wellness Package นะคะหรือว่าเป็นแพ็กเกจห้องพัก Hyatt Regency เกาะสมุย แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะไปติดตามกันได้ในเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ครับ อ่าแน่นอนนะครับเชื่อว่าทุกๆท่านเนี่ยนะครับจะได้ไอเดียในการช้อปปิ้งนะครับแล้วก็เตรียมหาไอเทมเด็ดๆนะครับมาช่วยเสริมความเฮงความปังนะครับในปีขาลนี้กันทุกๆคนเลยนะครับก็ในตรุษจีนปีขาลนี้นะครับอยากจะอวยพรทุกๆคนให้มีทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะครับเงินไหลนองทองไหลมานะครับมั่งคั่งร่ำรวยกันตลอดทั้งปีนะครับกงซีฟ้าชายนะครับขอให้โชคดีในปีใหม่นี้นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมห้ามพลาดนะครับมาพบกับสุดยอดของประสบการณ์ในช่วงตรุษจีนนี้นะครับสองพันยี่สอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
Power of the Great Tiger ขารับพลังโชคดี สุขอินฟินิตี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลครับ
แล้ววันนี้ค่ะด้ากับหมอช้างพามาช้อปปิ้งทั่วศูนย์การค้าเรียบร้อย เอาเป็นว่าใครที่อยากมาช้อปปิ้งต้อนรับเทศกาลตรุษจีนมากันได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ นี่ต้องทำงี้
ครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนครับโชคดีครับ
เฮงๆรวยๆค่ะ